ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง นะครับเอ่อ เข้ามาตรวจเช็คไอตัวกล้องไม่ทำงาน แล้วก็ผมจะเปิดฟังก์ชัน Aux ให้ลูกค้าด้วยครับ เผื่อไว้ต่อพวก Bluetooth Audio พวกเสียงพวกนี้ครับ ครับ โดยความจริงเอ่อถ้ามันมีมันจะมีอยู่ตรงในเกตนี่ครับ เป็นเหลืองขาวแดงนะครับ เป็นฟังก์ชันเกี่ยวกับ Aux ครับ แต่เดี๋ยวเราต้องใช้ star ในการเปิดฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆเราเปิดได้เลยครับ พอเราเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วก็มันก็จะฟังก์ชันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ Aux ขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้เราก็เอาเสียงเข้ามาได้เลยครับ ความจริงมันเข้าได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับ ตัว Aux นะเนี่ย แต่เวลาลูกค้าที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android อย่างนี้ครับ เราก็เปิดฟังก์ชันนี้ได้เลยครับ Soundmaker ก็ดูแลตัวนี้นะครับ มีลูกค้าที่ inbox เข้ามาในเพจอยู่ครับได้ถามในเรื่องนี้ครับ แล้วคือไม่มีฟังก์ชัน Aux แล้วก็ใส่ตัวจอ Android ของ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง เนี่ย แล้วทีนี้มันเสียงมันบางร้านนี่เอาเข้าทาง เอฟ เอ็ม ซึ่งมันคลื่นมันแทรกนะครับ คือถ้าเรามันมี star เงี้ยเราสามารถที่จะเปิดฟังก์ชัน Aux ขึ้นมาได้เลยครับ เสียงมันก็จะเสถียรกว่า หรือว่าซื้อจอ Android ที่มันแถมไอตัวกล่องที่มันเป็น fiber optic แล้ว trig เป็นตัวนั้น สุดท้ายก็ไม่เสถียรอยู่ดีครับ วิธีทำที่ใส่จอ Android สำหรับ ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง ก็คือให้เปิด Aux เข้ามาครับ เปิดโดยถ้าถ้ามันไม่มีอย่างที่ ที่คลิปเริ่มแรกที่ว่ามันมันไม่มีมาเนี่ยเราสามารถที่เอา star เปิดครับ star เปิดขึ้นได้เลยครับ ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถรุ่นนี้ Soundmaker ไม่ใช่แค่ซ่อมตัวจอด่างนะครับ ฟังก์ชันอื่นที่ว่าอัปเกรดพวกจอ Android อะไรเงี้ยก็ทำได้หมดครับ ครับ มีอะไรปรึกษาได้เลยครับ ครับ